ขายรถเก่าให้ได้ราคาต้องทำยังไง ขายรถเก่าให้ได้ราคาต้องทำยังไง รถยนต์ ไม่มีรถคันไหนที่จะใช้แบบไม่ต้องซ่อมไปจนตลอดอายุการใช้งาน ยิ่งเมื่อเราใช้ไปประมาณ 5-7 ปีการเสื่อมสภาพของเครื่องยนต์และชิ้นส่วนต่างๆ ก็สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นกับรถของเราได้ และถ้าเราเกิดอยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่ โดยขายคันเก่าของเราไปก็ต้องมาคิดแล้วว่าทำอย่างไรหรือต้องซ่อมแซมรถมากน้อยแค่ไหน ถึงจะขายต่อให้ได้ราคาดีที่สุด หลายคนอาจคิดว่าจะขายรถทั้งทีไม่เห็นต้องมีเทคนิคอะไรมากนัก แค่เช็คสภาพแล้วซ่อมบำรุงให้รถใช้งานได้ดีตามสภาพ เพียงเท่านี้ก็น่าจะขายรถได้ในราคาที่น่าจะสมน้ำสมเนื้อ ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะหากเราอยากขายรถให้ได้ราคาเราต้องลงทุนแต่งองค์ทรงเครื่องให้รถสักหน่อย ตรงไหนบุบมากควรซ่อมแล้วเก็บสีให้เรียบร้อยแต่ถ้าเป็นรอยเล็กๆน้อยๆก็พออนุโลมได้ส่วนหน้าเครื่องควรเปลี่ยนชิ้นส่วนที่จำเป็นต่อการใช้งานจริงๆ เช่นหัวเทียนน้ำมันเครื่องไส้กรองอากาศสายพานเครื่องยนต์น้ำยาแอร์ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์เติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่ระดับน้ำมันคอลัดและถ้าน้ำในหม้อน้ำเป็นสนิมก็ควรถ่ายล้างทำความสะอาดด้วยเพราะเวลาผู้ซื้อมาขอดูรถจะได้สตาร์ทโชว์กันง่ายหน่อยไม่ใช่สตาร์ทไม่ติดเพราะไฟแบตเตอรี่ไม่ค่อยดี หรือเวลาเร่งเครื่องแล้วเครื่องเกิดสะดุดเพราะหัวเทียนบอด หากเป็นแบบนี้ผู้ซื้อย่อมไม่พอใจอย่างแน่นอน แต่ถ้าเปิดดูห้องเครื่องแล้วพบว่าสะอาดเอี่ยม ไม่มีน้ำมันเครื่องหยดเลอะเทอะ แถมยังสตาร์ทติดง่ายเร่งดีไม่มีเสียงเกลียวกราวก็ย่อมสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ซื้อ และการต่อรองก็จะไม่มากนักเพราะสภาพรถของเราดีนั่นเอง นอกจากการดูแลซ่อมแซมในสิ่งต่างๆที่สำคัญไปแล้วก็ควรล้างรถทั้งภายนอกและภายในเบาะขาดก็ต้องซ่อมแซมพรมปูพื้นขาดก็ควรเปลี่ยนเป็นต้นตรงไหนซ่อมได้ก็ควรซ่อมตรงไหนซ่อมไม่ได้ก็ควรเปลี่ยนผู้ที่มาซื้อรถถ้าเห็นรถอยู่ในสภาพดียังไงก็อยากซื้อแต่ถ้าสภาพรถดูแย่แล้วต้องไปซ่อมอีกเยอะต่อให้ราคาถูกแค่ไหนก็คงต้องคิดหนักอย่างแน่นอน ทีนี้เราลองมาดูกันว่าจุดต่างๆของรถที่ควรต้องดูแลปรับปรุงซ่อมแซมสภาพให้ดูดีขึ้นเพื่อให้ขายได้ง่ายและเร็วขึ้น ซึ่งบางจุดในรถเราสามารถลงทุนซ่อมแซมให้เรียบร้อยดีในราคาที่ไม่สูงมาก แล้วดึงราคาขายให้เพิ่มขึ้นได้ด้วย หรือหากเพิ่มราคาไม่ได้ก็ไม่ทำให้รถของเราโดนกดราคาลงแน่ๆ ระบบไฟฟ้าด้านหน้าคนขับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่ในบริเวณคอนโซลหรือช่วงหน้ารถยนต์เป็นจุดที่สังเกตได้ง่ายที่สุดสำหรับผู้ซื้อ เมื่อลองนั่งแล้วก็ต้องลองใช้ฟังก์ชันต่างๆตั้งแต่เข็มหน้าปัดไฟสัญญาณวิทยุหรือแม้แต่ที่ปัดน้ำฝน เบาะที่นั่งขึ้นอยู่กับเบาะของรถด้วยว่าเป็นแบบไหน หากเป็นเบาะหนังแท้คงไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ แต่หากเป็นเบาะผ้าหรือหนังเทียม จะสังเกตได้ง่ายว่าผ่านการดูแลมามากน้อยขนาดไหน กลิ่นอับฝุ่นสะสมคราบหรือลายแตกบนเบาะหนังเทียมล้วนเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผู้ซื้อสามารถนำมาตัดราคาได้ ประตูรถยนต์เป็นจุดที่ผู้ขับขี่รถยนต์เป็นประจำมักให้ความสำคัญ เพราะสังเกตเห็นได้ง่ายดังนั้นระบบล็อกของประตูหน้าและหลังของรถยนต์ต้องใช้การได้ดี รวมถึงที่ฝากระโปรงท้ายรถด้วย ใต้ท้องรถเป็นอีกจุดที่ควรระวังลองเช็คดูว่าที่จอดรถยนต์ของเรามีคราบน้ำมันอะไรหรือไม่ เมื่อคนซื้อทดสอบก็จะเช็ควิธีเดียวกันหากมีอะไรรั่วซึมที่ใต้ท้องรถยนต์ อาจจะต้องนำไปเข้าศูนย์บริการเพื่อซ่อมแซมด้วยมืออาชีพเท่านั้น แต่ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ทางที่ดีก่อนจะขายก็ตรวจสภาพไปก่อนเลยดีกว่า ยางติดรถให้อยู่ในสภาพที่ดีสักหน่อยถ้าดอกยางหาไม่ค่อยเจอหรือสึกไม่เรียบกินเป็นแถบก็ควรเปลี่ยนใหม่ อาจซื้อยางมือสองสภาพดีๆมาเปลี่ยนก็ได้อุปกรณ์ประจำรถอย่างยางอะไหล่หรือเหล็กขันล้อก็ควรใส่ไว้ให้ครบและของท้ายรถก็เช่นกัน ควรเก็บของและทำความสะอาดให้ดูเรียบร้อย อย่างไรก็ตามจุดประสงค์ขององค์การขายรถของเราคือ ขายให้ได้ราคาดีและได้กำไรมากที่สุด หากซ่อมแซมอะไรก็ต้องศึกษาให้ดีๆ ระวังค่าซ่อมจะสูงเกินไปจนขาดทุน แน่นอนว่าสิ่งที่ควรทำตั้งแต่แรกคือการดูแลรถของเราให้ดีตั้งแต่ซื้อมา รักษาความสะอาดทั้งเครื่องยนต์ และห้องโดยสารเพียงเท่านี้เมื่อถึงเวลาที่เราต้องขายรถ รับรองว่าไม่ต้องซ่อมแซมมากแถมขายได้ราคาที่ดีเป็นที่น่าพอใจอย่างแน่นอน